คดีโด่งดังในยุคเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นในการตรวจสอบเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีคนมาให้ข้อมูลแล้วก็มันมีกลิ่นออกมาเกี่ยวกับการให้เงินอุดหนุนจากสำนักพุทธที่ไปยังวัดต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งเงินอุดหนุนนี้นะครับก็จะมีหลายส่วนนะครับ ปรากฏว่าให้เงินไปก้อนหนึ่งแต่มีการไปหลังไมค์ ติดต่อว่าขอเงินทอนกลับมาให้กับทางเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ ซึ่งนำไปสู่การตรวจสอบและคดีนี้ทำให้พระชั้นผู้ใหญ่หลายๆรูปตกเป็นผู้ต้องหาในคดี และหนึ่งในนั้นก็คืออดีตพระพรหมเมธีวันนี้ย้อนคดีนี้กันหน่อยกับรายงานครับ คดีเงินทอนวัดมีที่มาจากการตรวจสอบพบความผิดปกติในการใช้เงินอุดหนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาที่ส่งไปยังวัดต่างๆเพื่อใช้ในการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมจากการตรวจสอบตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์รวมถึงเงินทอนที่ไม่ได้ถูกส่งกลับเข้าคลังหลวงจึงเป็นที่มาของคำเรียกว่าคดีเงินทอนวัดและเป็นคดีที่เขย่าวงการพระพุทธศาสนาของประเทศไทยจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงเรื่องอื้อฉาวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พระครูใบดีกาอนันต์เขมานันโทเจ้าอาวาสวัดห้วยตะแกละจังหวัดเพชรบุรีตัดสินใจร้องเรียนกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.หลังพบพิรุธข้าราชการในสำนักงานพระพุทธศาสนาโอนเงินให้วัดเพื่อสร้างพระอุโบสถ สิบ ล้านบาทแต่ถูกสั่งให้โอนคืนให้กับข้าราชการ เก้า ล้านบาทวัดได้รับเงินเพียง หนึ่ง ล้านบาทจากจุดนี้ปปป.ตั้งคณะทำงานขึ้นมา สาม ชุดตรวจสอบความผิดปกติที่เกิดขึ้นจนนำไปสู่การชี้มูลความผิดวัด สี่สิบ แห่งทั่วประเทศเชื่อมโยงกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปและข้าราชการระดับสูงรวมไปถึงนายนพรัตน์เบญจวัฒนานนท์อดีตผอ.สำนักพุทธซึ่งหลบหนีไปยังสหรัฐขณะที่มูลค่าความเสียหายที่ถูกตรวจพบมีไม่ต่ำกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทคดีเงินทอนวัดนำไปสู่การถอดถอนสมณศักดิ์ของพระเถระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปรวมไปถึงอดีตพระพรหมเมธีที่ขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศารามและเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมสำหรับอดีตพระพรหมเมธีหรือพระจำนงธรรมจารีได้หลบหนีออกนอกประเทศเมื่อ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านชายแดนจังหวัดหนองคายเข้าสู่สปป.ลาวเดินทางต่อไปยังประเทศเยอรมนีพร้อมกับยื่นคำร้องขอลี้ภัยทางการเมืองโดยอ้างว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมของไทยและตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมาทางการไทยพยายามประสานขอรับตัวอดีตพระพรหมเมธีกลับมาดำเนินคดีแต่ไม่เป็นผลเนื่องจากเยอรมนีกังวลเรื่องสิทธิมนุษยชนและความปลอดภัยเมื่อคดีเงินทอนวัดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปรากฏว่าคำพิพากษาของศาลไม่พบการทุจริตของสี่พระเถระของวัดสระเกศและสองพระเถระจากวัดสามพระยาทำให้ไม่เข้าข่ายอาบัติปาราชิกไม่ขาดจากความเป็นสงฆ์ต่อมามีพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์อดีตพระเถระทั้งหมดกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมโดยให้ถือว่าไม่เคยถูกถอดถอนสมณศักดิ์มาก่อนแต่วันนี้อดีตพระพรหมเมธีกลับมาแล้วและพร้อมสู้ในคดีเงินทอนวัดทีมข่าวเช้าช่องวันรายงาน
พระคุณเจ้าขอรับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ